สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้
Hiding from the rain and snow,
ซึ่งวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นวันแรกนะครับ
trying to forget, but I won't let go.
ที่ รถ M-Shop ได้เคลื่อนที่ นี้นะครับ
Looking at a crowded street,
ซึ่ง ทางบริษัทจอยคอยนะครับ ก็ได้มีโอกาสที่ จะ
listening to my own heartbeat.
เปิดตัวรถ M-Shop นะครับซึ่งถือว่าเป็นเครื่องมือทางการตลาดอย่างหนึ่งนะครับ ที่จะ
So many people
พา ทุกท่านเนี่ยมารู้จักนะครับกับบริษัทจอยคอยนะครับ
all around the world.
ซึ่ง
Tell me, where do I find
ก็ได้รับความ สนใจมากมายนะครับ จาก ผู้ชมนะครับ แล้วก็ผู้จับจ่าย
someone like you, girl?
สินค้าในตลาดนี้นะครับ ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยถือเป็นการเปิดตัวครั้ง
Take me to your heart,
แรกนะครับ
take me to your soul.
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน ดีกว่าครับว่ารถ M-Shop ของเราเนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างครับตามผมมาเลยครับ
Give me your hand before I'm old. Show me what lovers haven't got a clue. Show me that wonders can be true.
ครับ จาก ภาพนะครับจะเห็นว่ารถ
They say nothing lasts forever.
M-Shop ของเราเนี่ยเปรียบเสมือนกับหมากเคลื่อนที่นะครับ ที่มีทั้ง
We're only here today.
กาแฟนะครับแล้วก็น้ำผลไม้นะครับ รวมไปถึง
Love is now or never.
สินค้า ใช้เครื่องใช้อุปโภคบริโภคต่างๆ มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น
Bring me far away.
จอยวอชนะครับที่เป็น
Take me to your heart, take me to your soul.
ซักฟอกนะครับ แล้วก็จอยวอช สำหรับน้ำยาล้าง จานนะครับ
Give me your hand and hold me.
และนอกจาก นั้นยังมี เกี่ยวกับ เรื่องของ
Show me what love is. Be my guiding star.
ขนมปังนะครับขนมจีบซาลาเปานะครับที่เหมือนกับร้านทั่วๆไปนะครับ
It's easy.
ด้านหน้าก็ยังมีขนมก๊อบแก๊ปมากมายนะครับที่เราสามารถที่จะเลือกสรรใช้ได้นะครับ
Take me to your heart.
ซึ่งจากการมาเปิดตัวครั้งนี้นะครับ ตอนนี้เราเห็นว่า ของของเราเนี่ยเริ่มหมดลงแล้วนะครับ เพราะว่า ขายดีมากนะครับ แล้วก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าตอนนี้นะครับก็ มีคนทั่วไปนะครับที่จับจ่ายใช้สอยนะครับ ก็แวะเวียนมาใช้บริการรถ M-Shop ของเรานะครับ ครับ ซึ่งจุดนี้เนี่ยถือเป็นจุดยุทธศาสตร์ดีมากเลยครับ ที่ทางบริษัทจอยคอยของเรานะครับ จะทำการเปิดตัวนะครับไอมาร์ทรวมไปถึงเกี่ยวกับเรื่องของการทำร้านค้านะครับไอมาร์ทตรงนี้นะครับ ซึ่งเราใช้บ้านของสมาชิกนะครับ ในการทำเป็นไอมาร์ทแล้วก็รถ M-Shop เลยนะครับ สำหรับ คลิปนี้ จบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ